ฝนตกหนักเลยนะเนี่ย สวัสดีครับผม Bond on the road นะครับนี่ Bond on the road วันนี้นะครับผมอยู่ที่นะครับอำเภอคงนะมาส่งรถลูกค้าครับได้โอกาสนะครับว่าจะไปที่ อำเภอพิมายนะครับผมเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ ไม่เคยไป ปราสาทหินพิมายนะครับ ฝนตกหนักเลยนะเนี่ย ได้แต่หวังนะครับว่าใกล้ๆอำเภอพิมายแล้วพอไปถึงอำเภอพิมายแล้วฝนจะไม่ตกนะก็รอลุ้นดูแล้วกันนะครับไป สรุปแล้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งห้าศูนย์
คือ เราจะไปนะครับเพราะว่าฝนไม่ตกแล้วตอนนี้น่าจะไปได้แล้วแหละ ประเด็นสำคัญเขาให้เข้าอยู่ใช่ไหมพี่ตอนนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองพิมาย เฮ้ถึงแล้วครับ ตัว นี่มี องค์พญานาค ต้อนรับนะครับองค์พญานาคคู่
โอ
โอ้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มขลังแล้ว
โอ้
นักเรียนนักศึกษาที่เขาเคยนำชมก็ไม่มาแล้ว
อ๋อ
แต่ก่อนมีนักศึกษารอน
ไม่มีไกด์ค่ะ เดี๋ยวมีแผนภาพแจกข้างในค่ะ
อ๋อโอเคครับ
นำชมค่ะ
ซื้อบัตรซ้ายมือ
อันนี้ซื้อบัตรเนาะโอเคขอบ
ค่ะซื้อบัตรคนละยี่สิบบาทค่ะ
ครับขอบคุณครับ สองท่าน นี่ครับหน้าบัตร นี่ไป โอ้พี่ สวยมาก เราไปเอาโบชัว มาอ่านดีกว่าครับเพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีไกด์คือนักศึกษาฝึกงานแต่ช่วงนี้มันอย่างว่าครับช่วงโควิดนะเราก็ต้องไปหาข้อมูลกันเอาเองโดย มีโบชัวอยู่ที่นี่นะครับไป สวัสดีครับ โอเค ขอบคุณนะครับ เป็นศาสนสถานที่มีขนาดใหญ่และสำคัญที่สุด ตั้งอยู่กลางเมืองพิมายมีองค์ประกอบดังนี้จุดแรกที่จะไปนะครับ พระพาเปื้องเครื่องนะครับ รอยฝนตก <laughs> ประตูนะครับจะมีเจ็ดประตู จะมีคนเอาตังตังเหรียญนะครับเข้าไปใส่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงเอาใส่เราเอาใส่ไหมจะได้เสริม เสริมบุญนะครับเนื่องจากว่าผมก็เป็นคนบุญน้อยบุญน้อยบุญน้อยเหมือนกัน อธิษฐานก่อนสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้ บุญมาวาสนาส่ง เขียวเขียวขจีมาก ซุ้มประตูและระเบียงคดก่อด้วยหินทรายเป็นระเบียงทางเดิน <laughs> หลังคาซุ้มโค้งเฮีย ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับของปราสาท ล้อมรอบทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวนะครับเนื่องจากว่ามันยังคงสภาพความสวยงาม ไหว้พระก่อน นี่มีเหรียญ นี่ พื้นที่ตรงนี้ยาวขนาดกว้างห้าร้อยหกสิบสี่เมตรแล้วก็ยาว หนึ่งพันสามสิบ เมตรก็กว้างอยู่นะพี่ นี่ก็จะเป็นองค์พระปรางอีกองค์หนึ่งนะครับ จริงมันสวยมากเลยนะพี่ถ้ามาเที่ยวหน้าเนี้ยเพราะว่าอย่างที่ว่าคือหน้าฝนน่ะมันจะมีความชุ่มชื้นความเขียวขจีของ หญ้าของต้นไม้ของดอกไม้นะครับตัดกับ หินนะครับสวยมากนะ อันนี้ ผมเข้าใจว่ามันเป็นของดั้งเดิมใช่ไหม เนี่ยครับดูลาย อันนี้หินเดิม ของดั้งเดิมนะครับหิน ถ้าเกิดว่ามีหินก้อนใดก้อนหนึ่งหายไปก็เขาก็สามารถตรวจสอบได้ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับแล้วเนื่องจากว่ามีคนโทรตามนะครับให้กลับไปขายรถต่อนะครับในช่วง เวลาสั้นๆนะครับก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับปราสาทหินพิมาย สำหรับในความรู้สึกของผมนะครับกับการมาครั้งแรกนะครับก็คือรู้สึกว้าวมากนะครับ ว้าวมากเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามแล้วก็คงสภาพเดิมแล้วก็สวยงามมากนะครับสำหรับ Bond on the road นะครับ ทำงานเหมือนได้เที่ยวนะครับ อี พี นี้ที่อำเภอพิมายเนี่ยก็คงต้องขอตัวลาไปซ้ำนี่แหละเพราะว่าต้องกลับไปทำงานต่อนะครับไม่ง่ายไปขายรถนั่นแหละฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเด้อ สวัสดีครับผม